ท่านประธานที่เคารพผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย วันนี้เราก็ได้อภิปรายกันถึงพระราชกำหนดการกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทซึ่งต้องบอกว่าเป็น เม็ดเงินที่มีจำนวนเยอะมากๆและ ต้องบอกว่า ข้อรายละเอียดต่างๆที่พวกเราได้รับ นั้นค่อนข้างที่จะมีข้อสงสัยอยู่เป็นจำนวนมากผมขอไปคร่าวๆเพราะว่าวันนี้หลายๆท่านก็ได้พูดไปแล้วนะครับทั้งเพื่อนสมาชิกแล้วก็ผู้ชี้แจงว่า เงินหนึ่งล้านล้านนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างหลักๆก็คือแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้ในการต้องบอกว่า support สนับสนุนกลุ่มสาธารณสุขเป็นจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งปัญหาก็คือ ผมเข้าใจว่าไม่มีการชี้แจงว่ารายละเอียดคืออะไรเท่าที่อ่านในพระราชกำหนดนั้นเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทมีจุดประสงค์ในการใช้ก็คือเพื่อไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์หรือว่าเป็นค่าเหนื่อยค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากที่ทำให้ประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่อันดับเจ็ดสิบกว่าของโลก ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลผู้นำชุมชนอสมรวมถึงประชาชนทุกคนที่ยอมสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความดีความชอบของประเทศไทยจริงๆ แล้วผมก็คิดว่าเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ไม่แน่ใจว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าในการที่จะช่วยเหลือการทำงานของคนกลุ่มเหล่านี้ที่ทำงานมาตลอด กลุ่มต่อไปที่ได้รับการพูดถึงแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นข่าวอยู่ในสื่อต่างๆมากมายก็คือกลุ่มที่ใช้ในการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเยียวยาประชาชนหรือว่าเยียวยาเกษตรกร ล่าสุดมีการเยียวยากลุ่มเพิ่มมาอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเปราะบางที่จะได้เงิน สามพัน บาทก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน ก็คือไม่ว่าจะเป็นคน สูงอายุผู้พิการหรือว่า เด็กๆซึ่งเงินเยียวยานี้นะครับมีปัญหาอยู่หลายๆจุดที่อยากจะชี้ให้ท่านรัฐบาลนะครับเห็นแล้วก็ถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ทำโครงการหรือดำเนินนโยบายแนวแนวนี้อีกก็อยากจะฝากให้ไปแก้ไขสักนิดหนึ่งก็คือความชัดเจนความชัดเจนของการใช้เงินเนี่ย ตั้งแต่ในพระราชกำหนดแล้วที่ เงิน เงินก้อนเยียวยานี้นะครับมีจำนวนถึง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่ว่าเราแทบจะไม่ได้รับรายละเอียดเลยว่าเงินจำนวนนี้จ่ายไปมากน้อยเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกหล่นของ มาตรการในการเยียวยา ผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า รายละเอียดที่เราไม่ได้รับมันก็ส่วนหนึ่ง และ สิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้วเงินที่จ่ายไปแล้วถึงประชาชนมากน้อยขนาดไหนล่าสุดเห็นว่าเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทำเสร็จไปแล้วได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถึงท่านที่ไม่ได้นะครับก็ท่านอาจจะเป็นคนที่ถูกทิ้งในวันนี้นะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็คงจะมีนโยบายออกมาช่วยท่านในอนาคต ส่วนสำหรับเกษตรกร สำหรับเกษตรกรผมเห็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวว่ามีรายชื่อของเกษตรกรที่เสียชีวิตไปแล้วได้รับเงินเยียวยาอันนี้ยังดีที่ทางธนาคารตรวจสอบแล้วก็รับทราบได้ว่านี่เป็นกลุ่มที่เสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีการแก้ไขนะครับให้ทายาทมารับไปแทนอันนี้ก็ดีไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือ ถ้าเงินก้อนนี้ของรายชื่อของเกษตรกรที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าธนาคารไม่ได้ตรวจสอบถ้าธนาคารแค่โอนไปไว้ในบัญชีมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าผู้ที่ควรจะได้รับสิทธิ์เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถเอาออกมาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรือกระตุ้นการซื้อขายของชุมชนได้ซึ่งผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดสิ่งที่เราสงสัยว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปมันจะเป็นผลที่ดีจริงหรือ สิ่งที่เราทำไปแล้วมีข้อผิดพลาดอะไรอีก อันนี้ที่ยกตัวอย่างมาเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาการตรวจสอบสิทธิ์นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งช่วงวันแรกๆเราไม่ทิ้งกันผมจำได้ว่ามีข่าวอยู่หลายวันก็คือ มีหลายคนไปตรวจสอบสิทธิ์มีคนไปร้องเรียนมากมายว่าควรจะได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้กลายเป็นว่าช่วงนั้นแทนที่จะมีการทำ social distance การที่ควร เราควรจะเว้นระยะระหว่างการเพื่อป้องกันการติดโรคกลายเป็นว่าคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยต้องรวมตัวกันไปที่สถานที่หนึ่งเพื่อร้องเรียนแล้วก็ขอในการตรวจสอบสิทธิ์ซึ่งเขาก็ควรจะได้เพราะเขาก็คือผู้ประสบ กับภัยโควิดนี้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้ง รัฐบาลมีนโยบายที่คิดไปทำไปซึ่งอันนี้ผมก็เห็นใจนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยหนักหนาจริงๆแล้วก็ไม่มีใครเคยเจอเพราะงั้นท่านก็คงจะทำเต็มที่ของท่านเพียงแต่ผมมองว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ประเทศของเราดีขึ้นกว่านี้ได้ถ้าเรายังทำอย่างนี้อยู่มันจะมีแต่ปัญหามากขึ้นผมขอยกตัวอย่างการที่ทำไปคิดไปโดยที่ไม่มีแผนรองรับ การที่เราจะประกาศปิดเมืองมีการพูดกันมาก่อนหน้านี้นานมากก่อนที่จะมีการปิดเมืองจริงๆแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆรัฐบาลประกาศปิดห้างปิดไม่ให้ทำงานคนในกรุงเทพคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานเกิดอะไรขึ้นครับงานไม่มีทำไม่มีเงินหาเงินไม่ได้เขาก็กลับบ้านอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลคิดไปทำไปแต่ไม่ได้วางแผนรองรับถ้าคุณปิดคนกลุ่มนี้จะทำยังไง ก็แน่นอนมันก็เกิดเป็นภาพตามสื่อว่าหลังจากปิดทุกคนไปรวมกันที่สถานีขนส่งกลายเป็นว่าช่วงที่ตอนนั้นเรากำลังมีผู้ติดเชื้อไม่เยอะกลายเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับบ้านไปรวมตัวกันที่สถานีขนส่งรวมกันอยู่เป็น ห้าหก หมื่นคน ทำให้กลายเป็นจุดที่อาจจะแพร่เชื้อและหลังจากนั้นหลังจากการประกาศปิดเมือง ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในแต่ละจังหวัดก็ค่อยๆมากขึ้น มันก็เป็นไปได้หรือไม่ที่ว่าการที่เราทำอะไรโดยที่ไม่คิดแผนรองรับเนี่ยกลายเป็นว่า เกิดผลกระทบที่อันตรายมากกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างก็คือการกักตัว ในช่วงแรกที่มีการห้ามบินการกักตัวเป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามกักตัวที่บ้านหรือกักตัวที่สถานที่ของราชการ เคยมีข่าวว่ามีการเตรียม โรงแรมมีการเตรียมสนามบินหรือแม้แต่ค่ายทหารให้เป็นที่กักตัวของผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่กลับมาในประเทศ แต่แล้วเมื่อเวลาเอาเข้าจริงๆกลุ่มเสี่ยงที่กลับมาผมจำได้ว่าก็มีการเหมือนมีการประท้วงกันเล็กๆที่สนามบินก่อนที่วันนั้นทุกคนจะตัดสินใจปล่อยให้กลับไปกักตัวที่บ้านนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มมีการประกาศถึงผู้ติดเชื้อในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ ความไม่ชัดเจนในมาตรการต่างๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามมวย ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อครั้งใหญ่มากขึ้น สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ได้ดีกว่านี้รัฐบาลจำเป็นต้องแก้ไขอะไรหลายๆสิ่งเพื่อให้มันดีขึ้นผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับในเรื่องความไม่แน่ชัดของการใช้จ่ายเรื่องรายละเอียดในการใช้จ่ายผมอยากแนะนำให้ตั้งกลุ่มขึ้นมาตั้งเป็นคณะกรรมาธิการผมเชื่อว่ามีการเสนอไปแล้ว ว่าในการตรวจสอบการใช้จ่ายของงบประมาณที่ใช้ในพระราชกำหนดเงินกู้นี้ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเปิดข้อมูลการใช้จ่ายต่อสาธารณะให้ประชาชนเข้าใจและให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่า เงินกู้ที่รัฐบาลเอ่อเงินกู้ที่รัฐบาลกู้นั้นจะเอามาใช้ทำอะไรบ้าง เงินที่ประชาชนทุกคนมีส่วนในการรับผิดชอบในการใช้หนี้ในอนาคตจะช่วยอะไรเขาได้บ้างในวิกฤตการณ์ตอนนี้ ในพระราชกำหนดยังมีปัญหาอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในพระราชกำหนดนั้น เขียนไว้ว่า กระทรวงการคลังจะต้องมารายงาน ผลการดำเนินงานและรายละเอียดในการใช้งบต่างๆหลังจากสิ้นปีงบประมาณภายในหกสิบวัน ผมถามอย่างนี้นะครับ สิ้นปีงบประมาณก็สมมุติสักสามสิบกันยาโดยประมาณไปอีกสองเดือน ถ้าถึงตอนนั้นเพิ่งจะเอามารายงานถ้าเกิดอะไรที่มันมีปัญหาหรือการใช้งบอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหามันไม่มีทางทันการแน่นอนเพราะฉะนั้นผมอยากเสนอให้โครงการที่ต้องใช้เงินจำนวนมากๆอย่างเงี้ยครับ ควรจะเข้ามาผ่านสภาซึ่งเราก็เป็นตัวแทนของประชาชนเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วและเราก็เชื่อว่าทุกคนเต็มใจที่จะช่วยกันตรวจสอบให้การใช้เงินมีประสิทธิภาพมากที่สุด นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเสนอและผมคิดว่ารัฐบาลได้โปรดช่วยกัน รับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่อพัฒนาเพื่อทำให้ประเทศของเรากลับมาเป็นประเทศที่ดีครั้งหนึ่ง สุดท้ายผมอยากจะฝากไว้นะครับอยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับการใช้งบก้อนนี้จริงๆเพราะว่าไม่ว่าจุดจบของการใช้งบจะเป็นอย่างไรประชาชนทุกคนก็คือคนที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบในการกู้เงินครั้งนี้ขอบคุณครับท่านประธาน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ